อย
สวัสดีครับผมคนชลเล็กโชติบางแสนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา3 อาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ค่ายวอสุขสันต์
อยู่ที่เพชรบูรณ์
ใช่
มีใครช่วยเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั่ง
ก็พกพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เราเนี่ย
อายุ16 ปี
สูงเท่าไหร่
173 74ได้
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
54กว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอศิลาเพชร ไม่เคยต่อยเขาแน่นอน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ดู
เขามวยสไตล์อะไร
น่าจะมวยเข่า
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไง
ก็ ต้องดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยเชลซีครับ
เปมาก
ชนะน็อกครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้น112มา
วันนี้ต่อย111เนาะเมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ขาดไปนิดหน่อย
ออกเข้ามาสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แน่นอน
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
วันนี้คุมมา3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
50 ครั้งครับ
คนจังหวัด
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
เด็กอุตรดิตถ์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ